ลุกค่ะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับมิสเตอร์ Smile สบายสบายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม ให้กับมิสเตอร์ Smile กันอย่างท่วมท้นกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาดูกันเลยนะครับผมเรามีกลเด็ดๆให้ดูถึง3กลกันเลยนะครับ เป็นอะไรเป็นกลอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ต่อมานะครับกลที่47นะครับ ชื่อว่ากล กากีลอยแพ กากีลอยแพเป็นยังไงนะครับ2ทีหนี3ทีไล่ กากีลอยแพ นี่นะครับ ไปชมกันเลยครับ ฝ่ายไล่นะครับฝ่ายไล่ก็คือสีขาวขาวก็จะมีขุนเบี้ยหงาย2ตัวแล้วก็ม้าแล้วก็เรืออย่างละตัวนะครับผมฝ่ายหนีก็มีขุนอยู่ที่คอ3อยู่ตัวเดียว ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องลองพินิจพิจารณาดูสิครับว่าเอ๊ะจะจนได้ยังไงภายใน2ทีหนี3ทีไล่นะครับ3ทีไล่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้มันไม่น่าจะจนเอาง่ายๆเลยนะ เพราะว่า ขาวดำนะครับดำตัวหนีเหมือนอยู่กลางกระดานนะครับ ถ้าเรามาลุกนี่เป็นไงครับ ปัก ขุนก็หนีไปได้ ซ้ายขวานะครับผม เรามาดูกันว่าเอ๊ะ พี่น้องลอง พิจารณาดูครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเห็นกันยังครับผม เรามาดูกันเลยกากีลอยแพจะถูกลอยแพอย่างไรนะครับ ขาวเดินก่อน ลุก ลุกจนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องจนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรขุนไม่สามารถหนีมานี้ได้โดน ม้ามาล็อกตาไว้นะครับแปลงนี้ก็โดนเบี้ยล็อกมันนี้ก็เบี้ยล็อก มาข้างล่างก็เบี้ยล็อกนะครับผมเพราะฉะนั้นจนนะครับ2ทีหนี3ทีไล่นี่คือ กากีลอยแพ นะครับลองดูอีกทีนะครับผม เรือมาที่ชอ3ลุก ขุนมีทางหนีไปได้ที่ไหนไหมครับไม่ได้ต้องขึ้นมาข้างบนอย่างเดียวมาที่คอ4คอ4ปั๊บเป็นไงครับ ม้า มาล็อกตาไว้ที่คอ7ดำหนีไปที่เดียวในโลกก็คือคอ5นะครับ แล้วก็ลุกจน อย่างนี้ครับพี่น้องเห็นยังครับผม ตามนี้นะครับ ลุก จนนี่ครับกากีลอยแพ อยู่ใน ช่องแคบอันอบอุ่นเลยครับผม พบกับกลต่อไปนะครับกลที่27ชื่อ เขาตรีกูด นะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เขาตรี กรูด 2ทีหนี3ทีไล่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาตีกรูด เรามาดูกันเป็นยังไงครับผม ถ้าพี่น้อง ดูในกระดานนะจะเห็นว่า หมาก ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ในลายที่5หรือช่องแถวที่5นะครับแถวที่5ฝ่ายไล่ก็คือสีขาว หมากขาวนะครับจะมีขุนเรือ คนแล้วก็เบี้ยหงายนะครับผมฝ่ายหนี มีขุนตัวเดียวนะครับสีหมากดำนะครับอยู่ที่งอ5นะครับผม2ทีหนี3ทีไล่ พี่น้องลองพิจารณาดูครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี2ทีหนี3ที ไล่
It sound right, boy.
แบบนี้ ครับผม พอได้ไอเดียใช่ไหมครับผมตอนนี้คือว่า ขุนขาวขวางเรืออยู่ใช่ไหมครับขุนขาวขวางเรืออยู่ ทีนี้เราจะทำยังไงดีให้แบบว่า ทำให้จนเร็วที่สุดนะครับคือ2ทีหนี3ทีไล่อย่างที่ว่านะครับผมเรามาดูกัน ถ้าเรือมาล็อกเนี่ยครับผม เรือมาล็อกที่ก4ขุนก็กินเบี้ยไปเลยใช่ไหมครับผมขุนก็กินเบี้ยทีนี้ก็ไล่ยาวเลยใช่ไหมครับผม ไล่ยาวเลยบางทีก็อาจจะไม่จนเพราะว่าตอนนี้ก็คือนับไปแล้ว1 2 3 4 5นับทีที่6นะครับผมก็เหลือแค่10ทีนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสจนอ่ะ ก็โอกาสเสมอก็มีสูง นะครับผม
It sound right, boy.
โอกาสเสมอถ้าเกิดให้ไล่นับสักกระดานไป ทีนี้ ตรงเนี้ยมันมีแต้มอยู่หรือเปล่าลองมาดูนะครับผม พี่น้องจะเห็นว่า ถ้าขาวเดินก่อนเนี่ยครับขาวเดินอะไรดี เฉลยนะครับผม ขาว มาที่นี่ครับ มาที่ก6เพราะว่า การผูกเบี้ยไว้นะครับผูกเบี้ยหงายไว้ไม่ให้ขุนกินนะครับเพราะว่าขุนดำอ่ะจ้องจะกินอยู่แล้วนะครับผม ขุนดำกินไม่ได้ขุนดำก็ต้องหนีมังนี่ใช่ไหมครับผม ห นีมา
It sound right, boy.
ตา งอสีได้ตา เดียว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
นะครับ เรือ ทีที่2ก็มาที่นี่นะครับผมลองดูขุนดำขุนดำไปไหนได้บ้างครับ ขุนดำก็ต้อง ไปที่งอ5ที่เดิมใช่ไหมครับเพราะว่าออกมานี่ติดตาขุนออกมานี่ติดโคนนะครับ ก็ เรือก็รุก ทีที่3จนนะครับผม ลองดูอีกทีนะครับผม ลุก จนนะครับเห็นไหมฮะ นี่เขาตีกรูดนะครับผมลองอีกทีนะครับผม เรือมาที่ก
It sound right, boy.
6 ผูกเบี้ยไว้ ขุน เมื่อกี้จะทำท่าจะกินเบี้ยหงายกินไม่ได้ก็ต้องหนีมาตานี้ตาเดียว นะครับ เพราะไปข้างๆก็ไม่ได้ถูกคนถูกเบี้ย สกัดไว้หมดนะครับ เรือก็ ถอยมาที่ก3กันไม่ให้ขุนออกนะครับขุน ไปไหนได้บ้างขุนไม่มีทางไปก็ต้องกลับไปที่เดิมนะครับไปที่ง5 เรือรุก จนนี่คือเขาตีกูดนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นรูปทรงไหมฮะเป็นรูปทรงเหมือนเจดีย์ เป็นเขานะครับเหมือน จะสังเกตเห็นเป็นเจดีย์เลยนี่คือเขาตีกูด พี่ๆเพื่อนๆก็ลองเอาไป ใช้ปรับใช้ดูนะครับเพราะหมากปลายกระดานก็ ถ้าเห็นว่ามีทั้งโคนเรือเบี้ยอย่างนี้ถ้าอยู่ขุนของคู่ต่อสู้อยู่กลางกระดานแล้วก็สามารถทำให้เป็น บังคับขุนให้มาอยู่ในรูปเขาตีกูดอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เราสามารถทำให้โจรได้โดยง่ายนะครับผม เรามาดูกันต่อเลยนะครับผม กลนี้คือกลที่35นะครับ ในฉบับหอสมุดวชิรญาณก็คือว่า จะไม่มีชื่อกลนะครับมีแต่เป็นตัวเลขกลที่35เท่านั้นนะครับผม รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บอกว่าในหนังสือบอกว่า2ทีหนี3ทีไล่กลที่35เราไปดูกันเลยนะครับผม ถ้าดูในกระดานพี่น้องจะเห็นว่า มี ฝ่ายไล่ก็คือสีขาวหมากขาวนะครับจะมีขุน ม้า2ตัวแล้วก็คน1ตัวนะครับผมฝ่ายหนีก็คือมีขุนตัวเดียวนะครับผม พี่น้องลองดูว่า2ทีหนี3ทีไล่ เราจะทำยังไงดีนะครับผมยิ่งบางทีถ้ามือใหม่ๆเราเห็นม้าหลายตัวอย่างเงี้ยบางทีแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับผมพี่น้องลองดูลองพิจารณาดูนะครับผม แล้วก็ขั้นต้น การพิจารณาก็คือหมากท้ายกระดานง่ายๆนะครับผมถ้าสมมติถ้าเรา ก็ลองเราฝึกนะผมก็อยู่ในช่วงฝึกอยู่ฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะครับผมครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าให้เราดูว่าฝ่ายหนีไปไหนได้บ้างนะครับสมมติหมากดำก็จะหนีไปที่ย5ได้ใช่ไหมครับย5ได้ตาเดียวกับย5กับช4นะครับผมได้เท่านี้นะครับก็มีแค่2ตานะครับผม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาตัวที่เป็นล็อกไว้ย5กับช4นะครับผม เรามาดูกันเลย ขาวเดินม้าครับ ขุนชิดเข้ามาเพื่อที่จะกินม้านะครับ ขุนขาว มาผูกม้าไว้ ขุนดำหนีไปไหนได้บ้าง มาที่นี่ที่เดียวตานี้ตาเดียวนะครับ แล้ว คนที่อยู่นิ่งมานานก็รุกจนนะครับผม พี่น้องดูกันทันนะครับผมแล้วอีกทีนะครับ กลที่35นะครับผม กลที่35ม้างอ3ไป ชอ4นะครับ ขุนเข้ามาชอ4ขุนผูกม้าไว้ไม่ให้ขุนดำกินนะครับผม ขุนขาว ออกมา คนรุกตานี้จนหรือลูกตานี้ก็จนเหมือนกันนะครับผมลุกได้ทั้งสองตาเพราะว่ามีม้าผูกไว้มีม้าผูกไว้ทั้งสองตัวเลยนะครับผม นี่ รูปจนก็จะเป็นอย่างนี้ลูกนี่ก็จนเหมือนกันนะครับผมคุณไม่สามารถหนีเพียงนี้ได้เพราะ ม้าคู่ล็อกไว้หมดแล้วนะครับ กลนี้เนื่องจากว่าไม่มีชื่อกลนะครับผมก็ พี่ๆเพื่อน ที่รักหมากรุกทั้งหลายก็ลอง แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับผมลองเขียนคอมเมนต์เขียนความคิดเห็นมาได้ว่าเอ๊ะ หมากกลที่35นี้เราควรที่จะให้ชื่อกลยังไงซึ่งครูบาอาจารย์ สมัยก่อนเนี่ยท่านก็คงจะเข้าใจว่า นักหมากรุกรุ่นใหม่ก็ต้องมีพวกเก่งๆเข้ามาเยอะแยะใช่ไหมครับผมก็ลองตั้งชื่อกันดูนะครับผม เขียนในคอมเมนต์ด้านล่างในคลิปได้เลยนะครับผม ส่วนตัวกับผมเองอ่ะ ผม ชอบ สามก๊กนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับตั้งชื่ออันนี้ว่า กวนอูพิฆาตนะครับผม แต่พี่เพื่อนๆก็ลอง โหวตกันมาดูนะครับผมลองตั้งชื่อมาดูเล่นๆนะครับสนุกๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เจอกันกลหน้าสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมากกลชุดนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการชมกลต่อๆไปมิสเตอร์ Smile จะนำกลเด็ดๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ